ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้นะครับ เราก็จะพาทุกคนไปที่เออไปงานวันเกิดของน้องเรานะครับ ก็ไปกันเลย
ก่อน
นี่นะครับเจ้าภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ เอาเค้กออก เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เอา <laughs> จับมือไปแล้ว
นี่นะครับเจ้าภาพยืนอยู่นี้นะครับหนึ่งขวบนะครับ
จับมือ อิงอิงเอาผ้าเอาเช็ดเช็ดมือน้องหน่อย
ไม่ใช่หรอ
เช็ดมือน้องหน่อยอิงไปแล้ว เดี๋ยว เช็ดมือน้องด้วย ถ่ายพวกนี้ด้วย เดี๋ยวพ่อจุดไฟก่อน เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เอาใหม่เอาใหม่เร็ว อ่ะเร็ว เออ อ่ะ เต้นเลยเต้นเลย อ่ะ อ่า อ่าอืม อ่ะ เปิดไฟเปิดไฟหน่อย เอาเป่าเร็วเป่าวูเป่าเป่า เป่า เฮ้ เพตัดเร็วน้องเพตัด
โอ้ได้แล้ว นี่นะครับ
น้องเพตัดเร็วตัดเร็วอ้าวตัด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 เร็วตัดเร็วตัดเร็วตัดแบ่งแล้วเอาอืม อ้าว สวยงามสวยงามยิ้มหวานหน่อย เอออ้าวอ้าว อ้าวตัด
ได้แล้วนะครับของเรา
จานมาอืมอืมอ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอีกจำอีกเร็ว
ขณะนี้เอลซ่าได้หัวขาดแล้วนะครับ อร่อยมากเลย กินนาน และนี่ลูกเรานะครับ เพื่อน เอลซ่าน่ารักมากเลย เอลซ่าน่ารักมาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย